เป็นไงบ้างคะ
ครั้งแรก
อร่อยครับผมแล้วก็
อ่
งานคู่ครั้ง
happy
า
แรกอร่อย
อร่อยและ happy ครับผม
อร่อย
จริงๆก็อย่างที่พูดเมื่อกี้เลยจริงๆที่เราอยากรับงานนี้มากๆเพราะว่าในรายละเอียดของตัวงานมีเขียนอย่างชัดเจนว่า
ค่ะ
จะให้พี่แอฟเขาทำอาหารให้
อ๋อ
ทาน
ก็เลย
ครับ
passion เราแรงมากก็เลยต้องรับงานนี้
ใช่ <laughs> ใช่ใช่ใช่แล้วก็คุยกับพี่เขาเลยว่าเนี่ยพี่ enjoy enjoy ผมไม่หรอกถ้าไม่อร่อยแต่ก็โอเค
แล้วอร่อยไหม
ซึ่งก็อร่อย
แล้วอร่อยไหมคะ
อร่อยอร่อยครับ
แล้วหวานด้วยไหมคะ
ครับหวานไหมครับ
ทำของคาว
เออ มีของหวานด้วยค่ะบนเวทีอ่ะ
อ่ะมีของหวานด้วยใช่ใช่
หวาน หวานไหมครับ
อ่า
โอเคครับ
อ่า
แล้วอย่างแอฟล่ะคะนนกุลบอกว่าอยากมางานนี้เพราะว่าอยากชิมฝีมือแอฟ
อ่า
เหตุผลนี้เป็นเหตุผลหลักที่เขาอยากจะทำงานนี้อย่างเงี้ยเราฟังแล้วรู้สึกไงบ้างเขารอคอยเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ <laughs>
แอฟก็เลยถามว่าแน่นะ
อ่า
แน่ใจนะ
เราไม่กดดัน
ก็เป็นครั้งแรกของแอฟเหมือนกันค่ะในการแบบ ออกอีเวนต์แล้วก็ทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าไม่กดดันตัวเองแต่ว่ากดดันเขาแทนว่า <laughs> ต้องอะไร
ใช่ค่ะว่าแน่ใจนะอ่ะถ้าแน่ใจก็เอา
ยังไงก็อร่อยครับผมยังไงก็
โอ้ย
เออ
อร่อย
แสดงว่าที่ผ่านมาเพียงไม่เคยทำอะไรให้ทานเลย
ยังไม่เคยครับยังไม่มีโอกาสได้ลองแต่ว่า ก็ส่วนมากก็จะเป็นการซื้อของให้ทานมากกว่าแต่ว่าพี่เขาเป็นคนเลือกร้านเก่งมาก
ค่ะ
อ่า
เก่งมากๆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่เราอยากชิมฝีมือเขามากกว่า
แน่นอนครับ
มา
เขาสัญญาว่าจะทำสปาเกตตี้ให้ผมลองทานยังไม่เคยยังไม่ได้ทานเลย
กี่เดือนแล้ว
กี่เดือนแล้วคะที่สัญญา
อะไรนะฮะกี่เดือนแล้วนะ
เป็นปีแล้วมั้ง
<laughs>
จะมี
จะได้เนี่ยได้หม้อทอดไปแล้วจะทำไหมคะพี่
โอ้แน่นอนค่ะเพราะวันนี้
จะทำให้ทาน
เออ
เราลองแล้วง่าย
เออ
ทำไมเป็นเมนูสปาเกตตี้อะคะแม่
อ๋อไม่ตอนนั้นก็แบบนึกอะไรไม่ออกแต่ว่าหลังจากวันนี้น่าจะเป็นของทอดแล้วค่ะ
อ่าใช่ อ่า
เออ
<laughs> แต่ว่าของทอดในที่นี้ก็คือยังเป็นของทอดที่ดีต่อสุขภาพค่ะ
อืม
แสดงว่าจะมีครั้งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าใช่ไหมคะในการทำให้นนกุลทาน
แน่นอนค่ะ หลังจากเราได้หม้อทอดฟิลิปไป
อ่า
นี่
เมื่อสักครู่มีการป้อนกันด้วยนะคะ
ครับผม
อ่า
เขินไหมคะ
อาจจะ
ก่อนไป
พี่แอฟ
ในนี้มีสคริปต์ไหมคะในเรื่องของการป้อนอยู่ในสคริปต์
ไม่มีครับไม่มีไม่มี
อ่า
อ๋ออันนี้คือสดๆบนเวที
สด
อันนั้นต้องโทษพี่เอกกี้ค่ะ
อื
ๆเอ้ยไม่
ม
เขาทำหน้าที่ได้ดีค่ะ
โทษผมไม่โทษพี่เอกกี้นะ
อ่าฮะ
เออผมไม่โทษพี่เอกกี้
ไม่โทษเพราะว่ารู้สึกว่าดี
โอเค
ดี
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 คุณนนท์เขาอาจจะไปตกลงกับพี่เอกกี้หลังไมค์ก็ได้
หลังเวที
ต้องสืบนะคะพี่แอฟ
เดี๋ยวกลับไปเช็คบิล
แต่ว่าอาการเราก็คือแบบว่าเขินมากเลยนะครับพี่แอฟค่ะ
เขินไหมคะ
เขินหรอไม่
เออ
เขินเสียงเคี้ยวหรือเปล่า
ทรงนี้ไม่น่าเขินผม
เออ
ทรงนี้น่าจะเขินคนดู
เออ
เขินเสียงกรอบหรือเปล่าคะ
เออ
นิดนึงนิดนึง
เพราะ นนท์น่าจะรู้ว่าเวลาพี่แอฟเขินพี่แอฟน่าจะแบบ
อาการยังไง
มีการอาการเป็นยังไง
อาการประมาณไหน
ก็อย่างเงี้ยครับ
เออเออ
อ่า อาการบนเวทีเมื่อกี้เลย
ใช่ อาการ
แล้วก็จะแบบพูดอะไรไม่หยุดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้คือพี่แอฟ
อันนี้
ใช่ครับ
เขิน
เวลาเขาอยู่ๆเริ่มพูดแบบรัวๆๆๆๆ
อ่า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 
อันนี้คือไม่ปกติ
อันนี้ก็ไม่ปกติ
อันนี้เป็นการป้อนกันครั้งแรกหรือเปล่า
อะไรนะฮะ
เป็นการป้อนกันครั้งแรก
ครั้งแรกไหมครับ
พี่แอฟอย่านิ่งพี่แอฟอย่านิ่งค่ะ
ครั้งแรกบนเวทีค่ะ
เออ
แสดงว่า
แต่ ข้างล่างเวที
ก่อนหน้านี้มีการป้อนกันมาหลายครั้งแล้ว
ช่วยแก้ม
ผมทำบ่อย
ทำให้อาหารอร่อยขึ้นด้วยไหมคะ
อร่อยขึ้นไหมครับ อร่อยขึ้นนะครับ
ค่ะ
เป็นคำถามบังคับตอบ
ทำต่อ
เมื่อคืนไป support หนังเขาเป็นไงเปียสนุก
เมื่อวาน
สนุกไหม
อ๋อค่ะ สนุกมากๆเลยค่ะ แล้วก็
ต่อเลยค่ะแม่ต่อเลยค่ะ
ได้ค่ะไม่เป็นไร
ได้ค่ะ
<laughs>
ค่ะได้ค่ะ
ได้ค่ะ
คือจริงๆอยากไปร่วมยินดีค่ะ กับผลงานล่าสุดของนนท์ค่ะ แล้วแอฟเองก็รู้จัก หลายๆคนในทีมงานด้วย
ค่ะ
ก็อยากไปร่วมแสดงความยินดีค่ะ
อ่า
น่ากลัวไหมคะ
น่ากลัวน่ากลัวสนุกตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ ที่สำคัญรู้สึกแปลกใหม่ค่ะ ก็เลยอยากไปดูด้วย อยากเห็นว่า เอ้ยเป็นยังไงซอมบี้ในแบบฉบับของไทยเป็นยังไง แล้วปรากฏว่า มันก็มีอะไรแปลกใหม่มากกว่านั้นค่ะ
น่ากลัวและซบไหม
สมไหมคะ
ค่ะ
ได้มีส่งไหมคะ
คนเยอะคนเยอะ
โซฟโซฟ
อ๋อ
ครับ
มันมืดมันมืด
มันมืดอยู่นะ
ฮะ ค่ะอะไรอะไรอะอะไร
ช็อตเลยช็อ
หมายถึง
อะ
ตเลย
คนเยอะเลยไม่กล้าซบเหรอคะ
ช็อตเลย
อะไรนะครับ
หมายถึงคนเยอะเลยไม่กล้าซบเหรอคะ
ฮะ
ใช่ใช่
อืม
เมื่อกี้เบียร์บอกว่าเป็นครั้งแรกที่ทานป๊อปคอร์นไม่หมดเพราะอะไรคะ
อะไรนะคะ
เมื่อกี้เบียร์บอกว่าทานป๊อปคอร์น
เป็นครั้งแรกที่ทานป๊อปคอร์นไม่หมด
ไม่หมดเป็นเพราะอะไร
เพราะว่าหนังน่ากลัว
โอ้โห
เออ
เออ
น่ากลัวไงเดี๋ยวต้องไปติดตามเองค่ะ
เขาเล่นดีไหมคะเขาเล่นดี
โอ้เขาระดับนี้
โอ้
ไม่ต้องพูดถึง
อ่าอันนนกุลละ
ไม่ดี
ฮะ
นนท์ละครับพี่แอ
ที่
<laughs>
ฟมา
นนท์ชวน
อะไรนะฮะ
support เราเป็นยังไงบ้างคะ
ดีใจอยู่แล้วครับเพราะว่าก็ พี่แอฟก็เป็นหนึ่งในคนสำคัญของผมเนาะเพราะฉะนั้นการที่ได้มีกำลังใจจาก คนคนนี้มันเป็นสิ่งที่แบบ เราขอบคุณมากๆ
อันนี้คือเราชวนพี่แอฟไปเลยล็อกคิวหรือยังไง
ก็ตามจริงๆเราก็มีบอกล่วงหน้าพี่เขาไปแหละครับแต่ส่วนพี่เขาติดงานหรือเปล่าสะดวกไหมก็ เอาเป็นสิทธิ์ของพี่เขาครับเราไม่ได้ไปบังคับอะไรนะฮะ
แสดงว่านี่คือเซอร์ไพรส์ นี่คือเซอร์ไพรส์ไหมคะ
เซอร์ไพรส์ที่ไป
ก็ถามว่าเซอร์ไพรส์ไหมคือพอเรามีชวนไปแล้วอะครับสุดท้ายแล้วคือพอพี่เขามาได้เราก็ดีใจแต่ว่ามันไม่ใช่ถึงว่าโอ๊ยเซอร์ไพรส์อย่างนั้นนะครับ
แล้วแอปนี่คือล็อกคิวให้เลยหรือเปล่าสำหรับคิวดูหนังเมื่อวานพอเขาชวนแล้ว
ใช่ค่ะ ค่ะ
เออ
แหม
<laughs> ก็เลยเห็น story ของนนกุลติดแม่แอฟด้วย
อ่าใช่
อ่า
ก็ดีใจครับที่พี่เขามา
แต่พอมา แต่พอมาถึงงานเนี้ยหลายคนก็ตั้งตารอเนาะแล้วพี่เอกกี้พูดบนเวทีด้วยอ่ะ ออกงานครั้งแรกในฐานะคู่รักอะค่ะ
อันนี้ยังไงคะ
พี่แอฟอย่านิ่งสิคะ
เอ้า จะให้พูดอะไรอ่ะ
อันนี้คือแสดงว่าเรียกได้แล้วใช่ไหมคะ
เออ
เรียกได้อะครับ
อย่าโยนสิ
เอ็ก ยอมรับไหมคะตามที่พี่เอกพูดเลยไหมคะ อะไรเป็นแบบนั้นเลย
น้อม รับ
น้อมรับคำพวกคู่รักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คำนี้ได้ไหมคะ
เรา
อ่ะไม่รู้
<laughs>
ไม่รู้ไม่ได้เตรียมมา
เราน้อมรับคำที่ทุกคนพูดครับ
อ๋อ
เราน้อมรับคำที่ทุกคนพูดครับ ส่วนตัวแล้วอย่างที่ผมบอกเลยว่า เราอาจจะยังไม่ได้ใช้คำนั้นอย่างเป็นทางการเท่าไหร่นะแต่เวลาถ้าเกิดมีคนอื่นพูดอย่างเงี้ยเราก็เข้าใจแล้วก็โอเคครับ
ไม่ติดไม่ติด
เราไม่ติดครับเราไม่ติดใช่ใช่ใช่
แสดงว่าแอปก็อนุญาตใช่ไหมคะอนุญาตใช้คำว่าคู่รักคนรัก
ได้เขียนข่าวง่ายๆ
จะได้เขียนข่าว
อ่ะ
อ๋อจะเขียนข่าวง่าย
ตรงประเด็นนะคะ
ใช่ค่ะ
เหรอคะหรือจะช่วยคิดคำอื่น
จะพี่แอฟจะช่วยคิดเหรอคะ ทำอะไรดีคะ
ทำอะไรดี
อุ้ยอย่าโยนมาที่แอฟสิ
เออ
อะไรก็ได้ค่ะอะไรก็ได้ค่ะ
อะไรก็ได้อะไรครับ
งั้นก็คู่รัก
อ่ะแล้วเวลา
อะไรก็ได้ที่ทุกคน happy ค่ะ
แสดงว่าคู่รักก็ได้เนาะอนุมัติ
เออ
ก็จริงๆผมก็มีเห็นคนใช้อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นก็
เออ
ได้ครับได้เลยได้เลย
แล้วเวลาแนะนำตัวแนะนำให้คนอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยเราแนะนำกันว่ายังไงว่าอันนี้เป็น แฟนผมครับหรือคนรักผมครับหรืออะไรอย่างเงี้ย
อุ้ย
ผมส่วนตัวตอนนี้ผมยังบอกว่าผมเป็นคนคุยกับพี่เขานะแต่ว่าเป็นคนเดียวที่คุยครับแล้วก็เป็นคนสำคัญที่สุดแล้วตอนนี้
แต่พี่เบิร์ดก็แซวพี่แอฟนะว่าตั้งแต่มีแฟนอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมนะ
พี่เบิร์ด
พี่เบิร์ดแซวค่ะ
อ๋อ พี่เบิร์ด
เออ
เจอรุ่นนั้นเข้าไปก็เลยแบบไม่
ไปไม่เป็น
ไปไม่เป็น
ค่ะก็ค่ะ
เหมือนล่าสุดพี่อ้ำอธิชาติแซวว่าตั้งแต่พี่แอฟแบบนนกุลเหมือนแบบพูดเร็วขึ
พี่อ้ำ เหมือนกัน
อ่า
้นแบบตอบแบบฉะฉานขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละอันนั้นเพราะว่าโดนเพื่อนแกล้งบ่อย
อ๋อ
เอออ๋อไม่ได้เกี่ยวกับมีนนท์
ก็คือ
ไม่นะ
ไม่น่าเกี่ยวอะน่าจะเป็นเพราะว่าพี่เขาทำงานพิธีกรมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยทำให้แบบ up skill up level
แล้วพี่แอฟรู้สึกว่าตัวเองพูดเร็วขึ้นไหมคะ
ก็ค่ะ
หรอ
<laughs> แล้วก็แบบหมายถึงว่าเป็นรู้สึกเปิดมากขึ้นกล้าพูดกล้าคุยมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะตั้งแต่แอปว่าก็คงมีส่วนจากการทำพิธีกร
อ่า อย่าง
ในหลายๆรูปแบบด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากรู้ว่าเวลาที่ไปเจอหลายๆคนแล้วเขาแซวเขาพูดถึงเรามันรู้สึกยังไงบ้าง
อย่างสามแซ่บอย่างเงี้ยแขกรับเชิญเล่นทุกคนเลย
โอ้
เออเดี๋ยวนี้มีชื่อนนท์ทุกเทปเลย
<laughs>
บางทีก็รู้สึกเกรงใจ
ไม่เลยฮะดีดีซะอีก
ดีซะอีก
อ้าว
แสดงว่านนคุณก็ happy ทุกครั้งที่มีคนแซวใช่ไหม
happy อยู่แล้วครับ
เออ
happy แน่นอนครับผม
แหม
ไอตัวแอปล่ะคะ ชินหรือยังเวลามีคนแซวเพราะแซวแซวกันเยอะมากจริง
ก็ชินค่ะ แต่อย่างที่บอกก็บางครั้งความรู้สึกที่ตามมามันก็คือเกรงใจอ่ะบางทีเราก็แบบ บางทีมันอาจจะเป็นงานสัมภาษณ์หรือบางทีอาจจะเป็นงาน ขายของหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า บางทีมันก็
อ๋อแต่ไม่ต้องเกรงใจเลยครับ
แยกกันไม่ขาดระหว่างเรื่องส่วนตัวกับการทำงานบางทีก็จะเกรงใจก็จะแบบบอกเขาหลังไมค์ว่าเออวันนี้ไปทำงานอันนี้มาแล้วมันอาจจะมีแบบ
อ๋อ เข้าใจ
mention ถึงนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งนนท์เขาก็น่ารักเขาก็เข้าใจอะค่ะ
ซึ่งเราก็เต็มใจทุกครั้งที่โดนพูดถึงอยู่แล้ว
อ๋อแน่นอนครับ
นี่
อย่างพี่แอฟเองหลายๆครั้งให้สัมภาษณ์ชื่นชมว่าแบบคือนนท์ดูแลพี่แอฟดีแต่ไม่ใช่ดูแลแค่พี่แอฟดูแลคนรอบข้างน้องปีใหม่อะไรเงี้ยรู้สึกยังไง
โอ้ ผมว่าผมก็ทำตามธรรมชาติของผมครับแต่ว่าก็คงไม่ได้โอ้โหคงไม่กล้าพูดไม่กล้าอวยว่าเราทำดีมากมายอะไรขนาดนั้นหรอกครับก็ทำตามที่เรา พอจะรู้พอจะอะไรอย่างเงี้ยแต่เราคงไม่ได้แบบบางรายละเอียดผมว่าพี่เขาอะโอ้โหอีกเลเวลหนึ่งเลยดีกว่าผมเยอะเลยครับผม
ก็คือถ้าเทียบกัน
สู้พี่เขา โอ้พี่เขาเหนือกว่าเยอะเลย
พี่แอฟดูแล detail เยอะกว่า
ใช่ใช่เพราะว่าพี่เขาเป็นโดยธรรมชาติพี่เขาคือเป็นคนที่ take care ทุกคนได้แบบดีมากๆเหมือนกัน
แล้วชอบไหมคะ
ชอบครับ
นี่ชอบมากไหมคะ
ชอบมากๆชอบ
ชอบใครอ่ะ
แล้วแอปล่ะคะ
ชอบพี่แอฟเนี่ยแหละครับ
เอาแล้วแม่ แม่ แม่สู้เขาค่ะแม่
แอปสู้เขาแอฟสู้เขา
นี่หลงกลเขาแล้วเนี่ย
แม่สู้เขา
หน้าแดงกว่าพี่แอฟแล้วอ่ะ
หลงกลนะคะ
ก็เขาชงมาสักขนาดนี้
เออ
แอฟอย่ายอมแพ้แอฟสู้เขา
แล้วพี่แอฟชอบไหมคะ
จะเอาให้ได้เลย ค่ะ
แกจะทำให้เสียชื่อ
ฮะ
อย่าเสียชื่อ
พี่แอฟเราต้องใจสู้ค่ะ
เหรอ
ชอบไหมคะ
ก็ชอบถึงได้ยืนอยู่ตรงนี้
โอ้ ไป
เออ
ไปไม่เป็นแล้ว
ร้อนมากเลยครับแม่
เออ
หม้อทอดร้อนมาก
อ่ะโอเคนะจบไหม
โอเคค่ะขอบคุณ
เออ
อัปเดตหลังจากนี้จะมีงานคู่อีกไหมคะ
อ๋อไม่ติดเลยฮะก็มีอีกก็ได้ครับคือถ้าคิวมันตรงกันแล้วมันเป็นงานที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเค เราก็ยินดีมากๆ
อย่างเงื่อนไขที่สำคัญที่สุดคือเรื่องอะไรอะ
ในการรับงานคู่
คิวค่ะ
<laughs>
ที่ผ่านมาอุปสรรคคือคิว
ใช่ใช่
ค่ะ
มันก็จะเป็นแล้วก็ข้อรายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับผมไม่ได้มีอะไรมากมาย
โอ้ยตายแล้ว
ผมพูดตรงนี้ทุกคนเป็นพยานเลยถ้าเกิดพี่เขาร้องผมร้องถ้าพี่เขาร้อง2เพลงผมร้อง4เพลงเลย เอาแล้ว
พี่แอฟมีเงื่อนไขอื่นไหมคะถ้าพี่แอฟจะร้องเพลงไงคะ
วันนี้ก็คือการแบบว่า ข้ามกำแพงของแอปอย่างหนึ่งแล้วนะการทำอาหารเนี่ยจะให้ข้ามไปร้องเพลงอีก
ค่ะ
หรอ
เขาพูดตั้งแต่งานคุณแป้งแล้วว่า
ใช่
อุ้ยตอนเนี้ยรู้สึกเขาดาวมากเลยว่ากลัวปีใหม่มากเลย กลัวมากเลยอะค่ะ
พี่เขาสัญญาไปแล้วนะ
ใช่
สัญญา
เออ
กำลังจะกระซิบบอกพี่แป้งว่าเราเปลี่ยนรูปแบบการจัดงานไหมคะ
ไปแล้ว เป็นอะไร
จะถามว่าซ้อมไว้หรือยังคะ
ค่ะ
ไปสมัครเรียนร้องเพลงก่อน
เปลี่ยนรูปแบบก็ยังร้องได้อยู่เปลี่ยนรูปแบบก็
ไม่เป็นไรพวกเราจะรอ
เออ
ยังร้องได้
จะรอนะคะ
จะรอนะคะ
รอผมก็รอเหมือนกันครับ
รอเพลง
โอ้กดดันกดดัน
รอร้องเพลงคู่กันนะคะ
อ๋อ ได้ครับ
ส่งปีใหม่ไปแทนได้ไหมคะ
อะไรนะ
ส่งปีใหม่
ส่งปีใหม่ไปแทนได้ไหมร้อง
น้องปีเขาร้องได้อยู่แล้ว
เออ
น้องปีเขาร้องเป็นประ
ปีต้องร้องอยู่แล้ว
ต้องร้องอยู่แล้ว
จำเลย
เดี๋ยวปีร้องแถมเต้นด้วย
เออ
ถ้าเกิดให้แอปร้องให้แอปร้องแนวไหนดีคะ
สมมติ เข้ามาใกล้ๆ
เออ
สมมติเฉยๆสมมติยังไม่ได้
นึกตัวเองไม่ออกเลยค่ะ
โอ้โห
เอาชื่อเพลงก็ได้ค่ะชื่อเพลง
อยากให้ร้องเพลงอะไรคะ
เพลงอะไร เพลงอะไรดีผมขออันนี้ก็ได้ ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าก็ได้ เพลงที่ติดหู
มันดูเป็นแอปมากเลยนะ
ไม่อะไรก็ได้ ยังไงก็ได้
โอเคไหม
โอเคนะโอเคขอบคุณ
ขอบคุณนะครับพี่แอฟ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ช่วยแม่